ครับก็สวัสดีนักเรียนที่อยู่ทางบ้านที่กำลังเรียนออนไลน์อยู่ทุกคนนะครับวันนี้พบกับครูต้อมนะครับในวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ใน EP ที่ 21 นะครับวันที่ 2 ธันวาคม 2564 นะครับวันนี้เราจะเรียนกันในเรื่องของบทบาทหน้าที่ของผู้บริหารท้องถิ่นนะครับ นักเรียนสามารถเปิดหนังสือตามไปได้นะครับในหน้าที่ 80 81 และ 82 นะครับ เดี๋ยวท้ายคาบจะมีใบงานให้นักเรียนทำนะครับทีนี้นักเรียนมาดูบทบาทหน้าที่ของผู้บริหารท้องถิ่นว่า มีใครกันบ้างและมีอะไรบ้างนะครับ บุคคลแรกนะครับคือ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรือเรียกสั้นๆว่านายกอบจ.นะครับซึ่งมีหน้าที่ในการบริหารกิจการส่วนจังหวัดให้เป็นไปตามกฎหมายและแผนที่กำหนด นะครับเสนอร่างข้อบัญญัติการบริหารส่วนจังหวัดและลงนามก่อนส่งไปให้ผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับทีนี้นายกการบริหารส่วนจังหวัดหรือนายกอบจ.เนี่ยนะครับจะมาจากการเลือกตั้ง นะครับบุคคลที่2คือ ผู้ว่าราชการจังหวัด นะครับมีหน้าที่ในการพิจารณาสั่งการเรื่องการลาออกของประธานและ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับสั่งสอบสวนสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดหากมีการกระทำความผิดต่างๆเสนอความเห็นให้มีการยุบสภานะยุบสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดได้ นะครับกำกับดูแลการปฏิบัติราชการขององค์การบริหารส่วนจังหวัด นะครับซึ่งมาจากการแต่งตั้งนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดไม่ได้มาจากการเลือกตั้งนะมาจากการแต่งตั้งนะครับ ต่อไปบุคคลที่3คือ นายกเทศมนตรีนะครับมีหน้าที่ในการควบคุมและรับผิดชอบการบริหารกิจการของเทศบาลตามกฎหมาย มีอำนาจนะครับตามบัญญัติว่าด้วยการปกครองท้องถิ่น นะซึ่งมาจากการเลือกตั้งเช่นเดียวกันนะครับบุคคลต่อไปคือ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหรือนายกอบต.ซึ่งหมู่บ้านของเราก็ได้มีการเลือกตั้งไปเมื่อไม่นานมานี้เหมือนกัน นะมีหน้าที่ในการบริหารกิจการขององค์การบริหารส่วนตำบล นะครับสั่งอนุมัติตามบัญญัติไว้นะในพระราชบัญญัติและกฎหมายอื่นๆนะครับการดำรงตำแหน่งก็คือเข้ามาจากการเลือกตั้งของประชาชนเช่นเดียวกัน นะครับต่อไปคือผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะมีหน้าที่ในการบริหารราชการตามที่คณะรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเนี่ยได้มอบหมาย นะบริหารราชการของกรุงเทพตามอำนาจนะครับ ซึ่งมาจากการเลือกตั้งเช่นเดียวกัน ต่อไปนะครับ นายกเมืองพัทยา นะพัทยานี่คือการเขตปกครองแบบพิเศษ นะครับ มีหน้าที่ในการบริหารราชการของเมืองพัทยาตามกฎหมายที่กำหนด นะครับ ปฏิบัติตามหน้าที่ของคณะรัฐมนตรี นายกรัฐมนตรี นะครับ หรือผู้ว่าราชการจังหวัดมอบหมาย นะมาจากการเลือกตั้งเช่นเดียวกัน นะครับ ทีนี้ภาระงานของวันที่2นะให้นักเรียนทำใบงานเหมือนเดิมนะครับ เป็นใบงานที่ 32 เรื่องบทบาทหน้าที่และวิธีการเข้าดำรงตำแหน่งของผู้บริหารท้องถิ่นนะครับ มีทั้งหมด 6 บุคคลนะนักเรียนก็เขียนนะครับ จะดูจากวิดีโอนี้ประกอบไปด้วย แล้วก็ในหนังสือเรียนวิชาสังคมของป.5 หน้าที่ 80 81 และ 82 นะครับ จากนั้นก็ถ่ายรูปแล้วก็ลงในอัลบั้มของกลุ่มไลน์ป.5 เหมือนกันสำหรับวันนี้ นะครับ ก็จบลงเป็นเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ